ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1099 ตอน เสือโคร่งและฝูงลิง ยังต้องมาขอขมาหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน เราสามารถเรียกปู่ว่าเป็นเทวดาได้อย่างเต็มปาก เพราะว่าหลวงปู่สวง ท่านอยู่เหนือสมมุติ เหนือกาลเวลา หลวงปู่สวงท่านธุดงค์ไปทั่วจักรวาล นั่นคือความจริง อย่างน้อยๆที่เห็นได้อย่างเด่นชัดก็คือ เหรียญหลวงปู่สวง500 พรรษา ประจำวัดทั่วจักรวาล นับว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับของหลวงปู่สวง ทำไมถึงได้มีชื่อนี้ มันย่อมมีสาเหตุ เพราะว่าจากการที่สืบสาวราวเรื่องของหลวงปู่สวง ในเรื่องของอายุ ก็คงจะเฉียดเฉียดเกือบจะ500 ปี และคำต่อท้ายที่ว่า จำวัดทั่วจักรวาล นั่นคือสิ่งที่ไม่แปลกเลยว่าทำไม เพราะว่าหลวงปู่ไปมาไร้ร่องรอย บางคนเห็นหลวงปู่ที่เชียงใหม่ บางคนเถียงกันแทบตาย ว่าเพิ่งไปกราบหลวงปู่ที่ภูสิงห์มาหยกหยก นั่นคือสิ่งที่เราพิสูจน์ไม่ได้ ถึงแม้ว่าเราจะถามปู่กี่ครั้ง ปู่จะตอบได้คำเดียวว่า ไม่รู้ อย่างเช่น ชื่อของหลวงปู่ ถามว่าชื่อเดิมปู่ชื่ออะไร ปู่ก็ตอบว่าไม่รู้ เขาเรียกแล้วว่าสวง สวงก็สวง ถามว่าปู่อายุเท่าไหร่ ปู่ก็ตอบว่าไม่รู้ คำว่าไม่รู้ นั่นคือคำตอบที่เราได้จากปู่ แต่แท้ที่จริงแล้ว ปู่รู้ทุกอย่าง แต่ปู่ไม่พูด เพราะมันคืออดีตที่ผ่านไปแล้ว อย่างคำในเหรียญที่บอกว่า จำวัดทั่วจักรวาล นั่นก็หมายถึง หลวงปู่ไปช่วยลูกศิษย์ไปทั่วจักรวาล ไม่ว่าเขาเหล่านั้น จะอยู่มุมไหนของโลกก็ตาม ดังเช่นคุณฝนจากเยอรมัน อยู่กันคนละซีกโลก อธิษฐานขอปู่ เรื่องกระดูกสะโพกเคลื่อน ต้องทนความเจ็บปวดมาเป็นเวลานาน พออธิษฐานขอหลวงปู่สวง เพียงแค่ชั่วข้ามคืน อาการต่างๆไม่กลับมาเป็นให้ทรมานอีก แบบนี้ เราจะเรียกว่าความบังเอิญไหม มันคงจะไม่ใช่เป็นความบังเอิญอย่างแน่นอน นอกเสียจากว่า ถ้าเรามีกรรมเก่า ที่มันมีมากกว่าบุญที่เราสร้าง นั่นคือสิ่งที่จะต้องเป็นไป เพราะแบบนี้ หลวงปู่จึงมักจะอยู่ไม่เป็นที่ ที่ชอบที่สุดก็คือกระท่อมเถียงนาของชาวบ้าน เพราะด้วยความเงียบสงบ ที่ทำให้หลวงปู่ปฏิบัติได้ อย่างมีสมาธิ หลวงปู่จึงจำเป็นต้องเดินธุดงค์ จากกระท่อมนี้ไปกระท่อมนั้น หลีกหนีจากคนที่คอยติดตาม เพียงเพื่อจะมาขอหวยจากหลวงปู่ นั่นก็คือที่มาของการพาลูกศิษย์ที่หลวงปู่เลือกแล้วเดินธุดงค์ ตามป่าเขาลำเนาไพร มีลูกศิษย์ที่ติดตามหลวงปู่ ที่ได้ออกเดินธุดงค์กับหลวงปู่สวงในป่าได้เล่าว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งที่หลวงปู่ ได้พาผมออกเดินธุดงค์เข้าไปในป่าลึก ที่รกทึบมาก เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ขึ้นเบียดเสียดกันเต็มไปหมด เดินไปแต่ละก้าวก็เต็มไปด้วยหนาม แข้งขาลายพร้อยไปหมด จากการที่โดนหนามเกี่ยวในระหว่างที่เดิน ระหว่างเดินจะเห็นแต่เพียงลำแสงตะวัน ที่ส่องลอดผ่านช่องว่าง ระหว่างใบไม้แต่ละใบเท่านั้น บรรยากาศมันเงียบและวังเวง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า ทำไมหลวงปู่ถึงได้ชอบเดินแบบนี้ ความเงียบในระหว่างเดิน จนทำให้เราสามารถได้ยิน แม้แต่เสียงลมหายใจของตัวเราเอง แต่ถ้าถามผมว่าผมกลัวไหม ผมตอบได้เลยว่า ผมเองก็รู้สึกกลัว แต่ว่า หัวใจอีกฝ่ายหนึ่ง ก็บอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอก เราอยู่กับหลวงปู่ ไม่มีอะไรมาทำกับเราได้ ระหว่างที่เดินอยู่ในป่าเหมือนไม่มีจุดหมาย เพราะเราไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้า จะต้องไปเจอกับอะไรบ้าง เพราะหลวงปู่สวง จะพาเดินไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่พูดอะไร จนผมนึกในใจว่า เมื่อไหร่หลวงปู่ จะให้หยุดพักสักที ตอนนี้ผมปวดขา จนแทบจะยกเท้าไม่ไหวแล้ว พอผมคิดในใจเท่านั้น หลวงปู่ก็หันกลับมามองผม เหมือนว่า จะได้ยินที่ผมพูด และหลวงปู่ก็ถามว่าเหนื่อยไหม ผมได้แต่พยักหน้ารับคำ งั้นก็นั่งพักใต้ต้นไม้นั่นก่อน เสียงของหลวงปู่แผ่วเบามาก แต่ผมได้ยินชัดเจน เพราะจากความที่ในป่าเนี่ยมันเงียบมาก แต่ผมก็ตกใจเอามากๆว่าหลวงปู่สวงรู้ได้ยังไง ว่าเราเหนื่อย อยากจะนั่งพักแล้ว เราแค่คิดในใจเท่านั้น มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมาก เมื่อหลวงปู่พูดจบ ก็พาผมไปนั่งพักที่ใต้ต้นไม้ ผมก็เลยหยิบน้ำ จากในย่ามที่สะพายอยู่ ที่ได้จัดเตรียมมาจากบ้าน เอาออกมาไปถวายปู่ แต่ไม่ทันที่หลวงปู่จะได้ดื่มน้ำที่ผมนำมาถวาย พลันก็มีเสียงใบไม้แห้ง ที่ร่วงอยู่บนพื้น เสียงเหมือนกับโดนเหยียบย่ำ ด้วยฝีเท้าของสัตว์อะไรก็ไม่รู้ เสียงดังใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาทุกที ผมกลัวมาก จนผมต้องแอบไปอยู่ข้างหลังหลวงปู่ ด้วยความกลัว เพียงแค่ชั่วอึดใจ เจ้าของฝีเท้าก็ตรงเข้ามา มันคือเสือโคร่งลายพาดกลอนตัวใหญ่มาก มันเดินตรงเข้ามา มันสาวเท้าเข้ามาหาหลวงปู่ ผมกลัวจนหัวใจแทบหยุดเต้น ผมแอบหลังหลวงปู่สั่นเป็นเจ้าเข้า เพราะความกลัว แต่หลวงปู่กลับนั่งนิ่ง เฉย แต่พอเจ้าเสือตัวนั้น เดินเข้ามาใกล้จนเกือบที่จะถึงหลวงปู่แล้ว หลวงปู่ก็ยกมือขึ้น แล้วตะโกนบอกว่า หยุด แล้วเจ้าเสือตัวนั้น ก็ค่อยๆหมอบลงตรงหน้าหลวงปู่สวง เหมือนกับแมวเชื่องๆตัวหนึ่ง ภาพที่ผมเห็น มันติดตาผม จนถึงทุกวันนี้ ส่วนหลวงปู่ เมื่อเห็นเสือหมอบลง ด้วยท่าทางที่สงบ ท่านก็นั่งหลับตาอยู่พักหนึ่ง เหมือนกับว่าหลวงปู่ ได้ใช้กระแสจิตคุยกับเสืออยู่ในขณะนั้น ในเวลาไม่นานนัก เจ้าเสือตัวนั้นก็ค่อยๆลุกขึ้น แล้วก็เดินหันหลังกลับไป ในตอนนั้น ผมค่อยหายใจทั่วท้อง นึกในใจว่า ยังไงเสียในชีวิตนี้ ผมต้องขอฝากชีวิตน้อยๆของผมเอาไว้กับหลวงปู่สวงแล้ว แต่ไม่ทันที่สติของผมจะกลับเข้าร่างของเรื่องของเจ้าเสือลายพาดกลอน ผมก็ต้องตกใจอีกครั้งหนึ่ง ที่จู่ๆ ก็มีลิงวิ่งกันมาเป็นฝูงใหญ่เลย พวกมัน มุ่งตรงมาหาหลวงปู่ ผมมาแอบหลังหลวงปู่เช่นเคย มองดูฝูงลิง ที่วิ่งกันเข้ามา บางตัวเขี้ยวยาวงง พอวิ่งมาถึงด้านหน้าด้านหลัง เหมือนกับว่าผมกับหลวงปู่ถูกล้อมไว้แล้ว ภาพที่เห็นต่อมาก็คือ พวกมันต่างนั่งลง แล้วก้มหัวลงจนจรดพื้น ตรงหน้าหลวงปู่ ผมมองพวกมันแต่ละตัว ที่มันทำเหมือนกันหมด แล้วต่อจากนั้น พวกลิงทั้งหลาย ก็พากันเดินออกไป แต่ผมอัศจรรย์ใจมาก ผมหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ ว่านี่ มันเกิดอะไรขึ้น เหตุการณ์ของเสือ ที่ผ่านมาหมาดๆแล้วนี่ ยังมีฝูงลิงอีก ทั้งสองเหตุการณ์นี้ เปรียบเสมือนว่า เราได้ก้าวเข้าไปสู่ความตาย แต่มันไม่ใช่ ทั้งสองครั้ง มันเหมือนกับปาฏิหาริย์ณเวลานี้ ผมสรุปได้เลยว่า นี่เป็นเพราะว่าบารมีของหลวงปู่แน่ๆ ถึงได้เกิดเรื่องอภินิหารแบบนี้ขึ้นมา ขนาดเสือลายพาดกลอน ยังเข้ามาคุกเข่ากราบหลวงปู่สวง ฝูงลิงเป็นสิบ ถ้ามันจะเข้ามาจู่โจมจริง ผมตายสถานเดียว ผมจึงบอกกับหลวงปู่ว่า หลวงปู่ ผมอยากจะทำแบบหลวงปู่ได้บ้าง หลวงปู่ก็บอกว่ามันไม่ใช่เป็นของจริง ใครจะไปเรียกให้พวกมันเข้ามากราบมาไหว้ได้ และยังย้ำอีกว่า มันไม่ใช่ของจริง การที่หลวงปู่สวงบอกกับผมแบบนั้น ผมเองก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี หลวงปู่น่าจะบอกเอาไว้เป็นปริศนาธรรม ให้เรานำไปคิดเอาเอง ในท้ายคลิปนี้ ผมนำคาถาบูชาหลวงปู่มาฝากเอาไว้ให้กับทุกท่าน ได้นำไปบูชาหลวงปู่สวง เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เพิ่มกำลังใจให้กับทุกท่าน หลวงปู่สวงคือหนึ่งพระเกจิอาจารย์ ที่ผู้คนเคารพกราบไหว้ หลวงปู่สวง ออยเตียนสรูล หรือหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินแห่งทุ่งละลม จังหวัดศรีสะเกษ พระผู้ทรงอภิญญา ลึกลับ มีวัดปฏิบัติที่ค่อนข้างจะแปลกพิสดาร แต่แฝงไปด้วยความสมถะ และความไม่ยึดติดกับวัตถุใดๆว่ากันว่า หากมีคนนำสิ่งของไปถวายท่าน ท่านจะเผาทิ้งในกองไฟจนหมด สำหรับด้านอภินิหารและความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สวง มีการบอกเล่ากันมาปากต่อปาก โดยเฉพาะเรื่องคาถาที่หลวงปู่สวงท่านสวดด้วยความไพเราะ และได้ผล อย่างน่าอัศจรรย์ ครั้งนั้น มีพระครูอำไพวัดพนาวรัตน์ จังหวัดสุรินทร์ ได้อยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วย ได้เคยเห็นอภินิหารของหลวงปู่สวง ท่านเล่ามีใจความว่า ท่านพักอยู่ที่กระท่อมป่ามัน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ3 วัน 3 คืน หลวงปู่อดข้าว ไม่มีอาหารฉัน ลูกศิษย์ก็พลอยอดไปด้วย ตกดึกในคืนที่3หลวงปู่สวงสวดบทสวดว่า โยโสภควา อะระหังสัมมา กันตุยทูป กันตุยเตียน กันตุยมะมาย อากูอากู ตอนนั้นท่านสวดย้ำ คำว่าอากูอากูไม่ถึง15 นาที ก็มีคณะแม่ชีจากสกลนคร พร้อมรถตู้1 คัน นำน้ำอาหาร เสบียงมาถวายเต็มที่โดยที่ไม่คาดคิด ในบางครั้ง หลวงปู่สวงท่านท่องว่า สัมมาสัมพุทธ ด้วยเสียงสำเนียงคำว่า สามมาสามพุทธ เลขก็ออกเป็น38ในช่วงนั้น ทำให้คนต่างก็มาหาท่านมากในช่วงนั้น ก็ได้มีการบอกต่อๆกันถึงอานุภาพ และความศักดิ์สิทธิ์ของคาถานี้ ทำให้ถูกหวยกัน เรียกกันว่าเป็นคาถามหาลาภ ของหลวงปู่สวงอย่างแท้จริง มีผู้ศรัทธา ที่สวดคาถาบทนี้ทุกวัน เชื่อว่า จะมีอานุภาพในทางมหาลาภเมตตามหานิยม ทำให้ไม่อดอยาก อุดมไปด้วยลาภสักการะ ว่ากันว่า เคล็ดลับในการสวดคาถามหาลาภของหลวงปู่ ต้องสวดด้วยความศรัทธา และปัญญาจึงจะเกิดผล บูชา ระลึกถึงหลวงปู่สวงก่อนอธิษฐานขอพรกับท่าน เพราะคาถาดังกล่าว ไม่ได้มีการแต่งเติมใดๆสำหรับคาถามหาลาภ โยโสภควา อรหังสัมมา กันตุยทูปกันตุยเตียน กันตุยมะมาย อากูอากู ซึ่งแปลว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้โดยชอบ ข้าพเจ้าขอบูชาท่านด้วยธูปและเทียน ด้วยการประพฤติพรหมจรรย์นี้ สาธุ สาธุ ถ้าเรามี เราพร้อมที่จะให้ทานด้วยใจบริสุทธิ์ เพียงเท่านี้ คำว่ามหาลาภจะเกิดขึ้น กับท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ แต่ก่อนจากกัน อย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ